ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนาราธิวาสนะคะยังคงรุยน้ำเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงค่ะซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านหมู่ที่3ค่ะคุณสุชาดาคะ ค่ะในขณะที่เส้นทางกระแสน้ําไหลเชี่ยวกราดนะคะก็ยังมีการเคลื่อนย้ายค่อนข้างลําบากด้วยนะคะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนาราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตะกูลโทธรรมนะคะพร้อมด้วยคณะก็ได้เดินทางลงเยี่ยมช่วยเหลือผู้ประสบมมภัยในพื้นที่หมู่3าโคสมุตบ้านบางปอตําบลบางปออําเภอเมืองนาราธิวาสซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากน้ําท่วมสูงทางเข้าหมู่บ้านโดยบ้านส่วนใหญ่อยู่ภายในสวนยางพาราบางจุดก็มีกระแสน้ําไหลเชี่ยว ยากต่อการเดินทางโดยยังคงมีประชาชนบางส่วนยังคงติดอยู่ภายในบ้านไม่อพยพย้ายไปยังศูนย์พักพิง เนื่องจากไม่ยอมทิ้งบ้านเป็นห่วงทรัพย์สินและบางหลังก็มีกลุ่มเปราะบางและผู้พิการที่ยังรอให้ความช่วยเหลืออยู่ภายในชั้นสองของบ้านโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กำชับให้ครอบครัวได้อพยพพากลุ่มเปราะบางและผู้พิการไปยังศูนย์พักพิงโดยด่วนเกรงว่าหากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจะไม่สามารถออกไปได้อีกทั้งเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือได้ยากลำบากก่อนที่จะมอบถุงยางชีพจากสภากาชาดไทยย่า เวชภัณฑ์และข้าวกล่องให้แก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นขณะนี้ท่าทาง,ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางปอได้มีการเปิดครัวประกอบอาหารปรุงสุกนำแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยกว่า100หลังคาเรือนค่ะประกอบด้วยบ้านกาเจ๊บ้านแคนาตำบลบางปออำเภอเมืองนาราธิวาสทีนะ่ระดับน้ำยังคงท่วมสูงนะคะบางบ้านก็ยังสูงมิดหลังคาเรือนค่ะบวกกับกระแสน้ำที่ยังไหลเชี่ยวค่อนข้างอันตรายพี่น้องเจ้าหน้าที่ เข้าไปยากลำบากเพราะอาจจะเกิดอันตรายโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ให้แนวทางในการให้ความช่วยเหลือด้วยการตั้งศูนย์กลางภายในหมู่บ้านในการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งส่งต่อให้กับผู้ประสบภยัยนําไปประกอบอาหารดํารงชีพและฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดําเนินการเร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะ